สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นเวลา3 ทุ่มครึ่งนะคะ เรากำลังจะไปหาอะไรกินกันนะคะ แต่ก่อนจะออกไปเราก็ต้องฉีดน้ำหอมก่อนนะคะ เราฉีดเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Jo Malone นะคะ ฉีดไปเลย ใช้ หอมเหมือนอะไร
เปลือกส้ม
เปลือกส้ม ขณะนี้นะคะ ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังบิ๊กซีบางพลีนะคะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินข้ามไปที่วัดหลวงพ่อโตบางพลีค่ะ และที่เห็นอยู่นี่นะคะก็คือ signature ของงานโยนบัวค่ะ ก่อนที่เราจะไปหาอะไรกินกันนะคะ เราก็ไปไหว้พระขอพรกันก่อน ประเพณีรับบัวหรือโยนบัวนะคะ ก็เป็นประเพณีเก่าแก่ของชาวอำเภอบางพลี โดยมีการเชิญหลวงพ่อโตจำลอง ขึ้นประดิษฐานบนเรือแห่ไปตามลำคลองสำโรง เพื่อให้ประชาชนทั้งสองฝั่งโยนดอกบัวลงเรือเพื่อเป็นการสักการะ ด้านความเชื่อดอกบัวเป็นดอกไม้ในพระพุทธศาสนา การถวายดอกบัวแก่พระสงฆ์ในวันออกพรรษา เชื่อได้ว่าบุญกุศลแรงมาก ต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูโซนเครื่องเล่นกันบ้างค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา5 ทุ่มแล้วค่ะ คนยังเยอะอยู่เลย กาละแมแม่เกดก็แถวยาวมาก เข้าคิวไม่ไหว เดินไปเดินมานะคะ ฝนตกค่ะ ท่วมค่ะ คือว่าวันนี้เราต้องเปลี่ยนแผนแหละ ตอนแรกตั้งใจว่าจะอยู่จนถึง7 โมงเช้า ตอนนี้กลับบ้านค่ะ ส่วนใครที่นึกภาพไม่ออกนะคะ ว่างานโยนบัวเป็นแบบไหน มีภาพมาให้ชมค่ะ